สนับสนุนการเชียร์สุดขั้วโดย All New Suzuki Celerio เครื่องดื่มเกลือแร่ซันโว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการเชียร์สุดขั้วบอลโลก สองพันสิบสี่ นะครับ เอกหิมสกุลกับคุณยุทธพงศ์วิชัยดิษฐประจำการเช่นเคยนะครับ
ครับ ครับผมอืม
นะฮะคืนนี้แล้ว
โอ้ย สี่ปีรอคอยกันมา
ครับ
วันนี้แล้วนะครับ
ครับผม
พิธีเปิดแล้วก็จะดูคู่เปิดสนามเจ้าภาพเลือกโครเอเชียทีมตามหมากรุกมาเปิดด้วย
อืม โอ้โหน่าจะเป็นเกมที่สนุกแน่นอนเลยทีเดียวนะครับก็นอกจากเกมนัดเปิดสนาม
กับ อ่ะ อ่ะ
นะฮะพิธีเปิดก็สำคัญครับคุณยุทธพงศ์ครับพิธีเปิดครั้งไหนคุณยุทธพงศ์ชอบเป็นพิเศษไหมฮะ
ครับ โอ้ยต้องเอเชียเราสิ
อืม
ที่กรุงโซลเกาหลีใต้ปี สองพันสอง ครับ
ผมเนี่ยชอบในปี เก้าสิบ
เป็นไง
นะเป็นแฟชั่นนะครับโอ้โหใส่ชุดส่วนเว้าส่วนโค้งอิตาลี
โอ้โอ้ เรื่องนี้ไม่ลืมเลยนะ
งดงามงดงามไม่ลืมแนวผมอยู่แล้วเรามีบรรยากาศของพิธีเปิดบอลโลกครั้งที่ผ่านๆมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันด้วยนะครับไปชมกันเลยครับ
ครับครับ เชิญครับ
คืนนี้แล้วนะครับที่บอลโลก สองพันสิบสี่ ที่ประเทศบราซิลจะเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการนอกจากเกมนัดเปิดสนามระหว่างเจ้าภาพบราซิลกับโครเอเชียพิธีเปิดก็เป็นสิ่งที่แฟนฟุตบอลทั่วโลกรอคอยไม่แพ้กันเลยทีเดียวย้อนไปในบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก อังกฤษเจ้าภาพจัดให้มีพิธีเปิดที่เรียบง่ายครับโดยใช้เด็กนักเรียนเดินพาเหรดใส่ชุดทีมฟุตบอลของแต่ละประเทศมาเข้าร่วมพิธีเปิดอารมณ์ก็เหมือนพิธีเปิดกีฬาสีบ้านเราประมาณนั้นแหละครับสำหรับพิธีเปิดบอลโลกที่ได้รับความสนใจมากที่สุดต้องยกให้กับพิธีเปิดในอิตาเลีย เก้าสิบ ครับเพราะพิธีเปิดในครั้งนั้นนอกจากจะได้เอดูอาโด เบนาโตกับเจียน่า นันนินีมาร้องเพลงประจำฟุตบอลโลกอย่างเพลง Un'estate Italiana แล้วเพื่อไม่ให้เสียชื่อประเทศเจ้าแห่งแฟชั่นครับเจ้าภาพอิตาลียังได้มีการเดินแบบจากนางแบบสาวสวยสุดเซ็กซี่หลายร้อยคนเลยทีเดียวมาในค่ำคืนนี้ครับต้องรอดูกันครับว่าประเทศเจ้าภาพบราซิลที่ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องของความสนุกสนานจะทำให้พิธีเปิดในค่ำคืนนี้น่าสนใจเพียงใดติดตามชมกันได้ในค่ำคืนนี้ครับเข้าสู่ช่วงของการสะสมคะแนนกันแล้วครับแล้วก็จะมีคำถามมาถามด้วยนะฮะวิธีการร่วมสนุกเป็นยังไงครับผม
ครับ อืม โอ้โหสองช่องทางเหมือนเดิมดังนี้ครับ
ช่องทางแรกคือการส่ง เอส เอ็ม เอส คำตอบที่ถูกต้องซึ่งก็จะเป็นการสะสมคะแนนจากรายการต่างๆเพื่อแลกรับของรางวัลส่วนช่องทางที่สองคือการร่วมสนุกโดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน M-Connect เพื่อตอบคำถามสะสมคะแนนคำถามของวันนี้ก็คือนัดเปิดสนามของบอลโลกในปี สองพันสิบสี่ นี้บราซิลครับจะต้องเจอกับทีมชาติอะไรครับ A แคเมรูนและ B โครเอเชียพิมพ์คำตอบ A หรือ B ที่ท่านคิดว่าถูกต้องนะครับแล้วก็ส่งมาที่ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์
ก็เช่นเคยครับ ต้องขอบคุณสนามฟุตบอลสวยๆซุปเปอร์คิกครับ
ครับผมวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับใครที่สามารถอยู่ดึกรอดูพิธีเปิดรอดูนัดเปิดสนามได้ก็รอกันไป
อืม อืม ยังไงต้องรอครับโอ้โหรอมาตั้งสี่ปียังรอได้เลย
ครับผม ยังไงวันนี้ผมต้องอยู่ดูแน่ๆนะฮะนะดังนั้นพรุ่งนี้ผมขออนุญาตไปทำงานสายสักวันหนึ่งนะครับผม
อ่าใช่ ครับเอาเลยครับโอ้นี่ฉวยโอกาสเลยนะครับ
ครับผม <laughs> เอาละครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีคร
เอาละครับ <laughs> สวัสดีครับ
ับ รู้สุดขั้ววันนี้ ทีมชาติยูเครน ประสบปัญหาใหญ่ในการเตรียมทีมช่วงบอลโลก สองพันหก แต่ไม่ใช่เรื่องฟุตบอลนะครับ ปัญหาใหญ่ก็คือกองทัพน้องกบอบอบที่พร้อมใจกันมาส่งเสียงระงมยามค่ำคืนแถบโรงแรมที่พักแหมไม่ได้หลับได้นอนกันละพ่อคุณ